Home Solution Center ศูนย์บริการเรื่องบ้านครบวงจรจาก SCG กระเบื้องหลังคาตราช้าง CPAC โมเนียสีสวยทนนาน แบรนด์ของเราสร้างสรรค์เพื่อวันของเราดื่มแบรนด์ทุกวันนะครับ แฟนคลับรายการเกมเนรมิตห้ามพลาดเพียงแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook ของรายการเพื่อเชียร์ทีมคุณโกติกับคุณจตุรงค์มกจกหรือทีมคุณอาร์มพิพัฒน์กับคุณโอฟูตองข้อความที่ถูกใจของทั้งสองทีมจะได้รับของที่ระลึกจากทีมที่คุณชื่นชอบ การเนรมิตสุขาลอยน้ำเพื่อผู้ประสบอุทกภัยเดินหน้าอย่างต่อเนื่องทีมคุณโกติและคุณจตุรงค์ก็ลงมือทำงานด้วยตัวเองเลยล่ะครับ ทางด้านคุณอาร์มและคุณโอก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับลงมือติดตั้งกระเบื้องหลังคาด้วยตัวเองเลยล่ะครับ
เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยอันนี้คือหลังคานี่คือที่เลือกวันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่เอาแบบต่ำๆอย่างนี้
อันนี้เป็นแบบไหนนะครับใสกับ
อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบขุ่นครับ ที่พอโดนแสงเนี่ยข้างในมันก็จะสว่างแต่เรามันจะไม่ทะลุแต่ถ้าโปร่งใสเนี่ยคือมันจะทะลุเห็นท้องฟ้าเลยครับพี่
อ๋อ
ครับผม
เลือกแบบคุณนะ
ใช่ครับ
เออโอไปไหนโอไปกินแรง
ใช่ไหม
พี่ขยับมาทางนี้นะครับโอเคครับ
ที่แถวไหนเนี่ยโออะ
โอเคได้ไหม
โอเคครับเอาละครับ
โอ้
ได้ไหม
ย
ดัน
นี
นี่นะครับ
่
ไอ้ย่ามันง่ายมากเลยอะ
นี่นะครับ ขอเอาขึ้นหน่อยไหมพี่ต้องดันอีกเยอะแล้วครับ
ผู้หญิงยังทำได้เลยอะวันนี้งานโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับ
ค่อยดึงขึ้นครับ อันนี้นะครับ
ก็วันนี้โครงอันนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไปค่ะก็วันนี้ เราก็ทำ
ทำเสร็จเลยไหมวันนี้
อ๋อแน่นอนเดี๋ยวจะลงสีเลยค่ะ
เฮ้ยเท่อะเสร็จเลยอะแสดงว่าผู้ประสบอุทกภัยจะได้ใช้เร็วขึ้น
อ๋อโอเค
1 วัน
ใช่ ใช่เราเร่งทำที่สุดเลยพี่นี่24
เอานะ
ชั่วโมงแล้วเนี่ย
อย่ายกนะครับ
ว้าวแข็งแรงมาก
โอเค เดี๋ยวเราจะยกไปไหนนะขึ้นนี่เลยใช่ป่ะ
ข้างบนเลยพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงวางก่อน
ทำไมคะ
ยกคือสภาพเราต้องยกอันนี้โครงนี้ปุ๊บแล้วเจอนี้ทำไง
ยกขึ้น
ยกข้ามพี่ยกข้าม
ยกข้าม
พี่
โอ้ไม่พออะ
ไปหาคนช่วยพี่
เอาไงดีนะ ทำไงดีนะเอ๊ะใครจะมีจิตอาสาบ้างนะใครที่เขาเล่นอินสตาแกรมอยู่นะเขาจะพักอินสตาแกรมแล้วก็มาช่วยเรายกได้บ้างนะ
อยากได้คนช่วยอ่ะ
เฮ้ย โอ้ยพี่ครับ อย่านะอย่าเลยลำบากเปล่าพิการอยู่ลำบากเปล่า
เฮ้ย พี่สามารถแบกสองคนนี้ขึ้นได้เลยนะ
เฮ้ยจริงเปล่า
กำลังของพี่อ่ะ
ทำได้เปล่าไม่เชื่อ
พี่แข็งแรงนะ
ลองดู
อะไรคือทำท่าจะให้พี่แบกจริงๆเหรอ
เอาว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อะไร
ท็อป
ไม่แต่ว่าของพี่ไม่ต้องช่วยนะเพราะว่าของพี่ไม่ได้มายุ่งยากอะไรอย่างนี้
ยกขึ้นข้างบนหน่อย
ไอ้ตัวเราอ่ะแต่นี่เราช่วยเขาหน่อย ไม่เป็นไรนี่เพราะว่า
น้ำใจน้ำใจนิดนึงน้ำใจ
ฮะ ช่วยได้ช่วยได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
อะไรนะพี่
มันจะอยู่ระหว่างกลางนี่พอดีเลย
มันต้องไอ้นี้มันต้องใส่
ได้เหรอ
อย่าเล่นเรื่องหัวโต
ช่วยหน่อยนะครับขอบคุณนะครับ
มา
มาครับ
สูงเลยนะสูงเลยนะ
จับดีๆนะจับดีๆนะจับดีๆนะ
โอเคพอแล้วพอแล้ว
ต้องมีคนรับข้างบนนะ
โอเคไม่เป็นไรผมยกผมได้
เอาวางเฮ้ยมึง
แล้วจะไปใส่ทำไมเราออกมา
เดี๋ยวขยับซ้ายขยับซ้ายครับ
โอ้
โอเคครับระวังเท้าระวังมือครับ
ปรบมือให้กับพี่จรงและโกติครับ
ยอดไปกลับไปทำของเราเนี่ยไม่ทำเลยหลับอย่างเดียว ไปกลับไปทำของเรา แล้วเจอกันนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้
นี่เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันนะสามัคคีคือพลังกันป่ะ
อ่ะน้องเมื่อกี้พี่ช่วยไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ครับ
คราวนี้พี่สามคนเนี่ยเรารบกวนนิดนึงมันไม่ได้เรื่องใหญ่หรอก
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว ช่วยยกไอ้นู่นหน่อยมาดูครับนี่ครับอันนี้ครับ ไม่ใช่เฉพาะน้องคนเดียวนะ ทั้งหมดเนี่ย
ทีมงาน ทีมงานด้วย
ทั้งสองทีมต่างก็มาช่วยกันยกโครงสร้างสุขาลอยน้ำที่นำไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ความสามัคคีเป็นกำลังอย่างสูงสุดของชาวไทยทุกหมู่เหล่าจริง ๆ ครับ
พี่ลง พูดตรงเหนื่อยมาก ปัญหาเนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะเหมือนตอนน้ำท่วมอ่ะถ้าเกิดทุกคนเนี่ยคิดว่าไอ้ก้อนเนี่ยเป็นปัญหาหนักใช่ไหมครับเหมือนน้ำท่วมคิดว่าเป็นปัญหาหนัก
แต่ถ้าช่วยกัน
ถ้าเราช่วยกัน
ทุกคน
มันต้องผ่านไป
มันต้องดันให้เป๊ะหนักก็ไม่จับให้หนัก ถูกต้อง
คนละไม้คนละมือผมชื่นชอบพี่มากครับเจะลองมองจบ ไปเถอะ
ไป
จะอยู่ก็ลวนลามทำไมไป
ทิ้งไว้นี่นะคะเผื่อใครหิวขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เจอกัน
ขอบคุณครับ
เมื่อได้โครงสร้างแล้ว ทีมคุณโกติและคุณจาตุรงค์